ไปไหน
นะคะเดี๋ยวเราจะไปเกาะกลางตรงนั้น
หนูไปด้วยได้ไหมแม่ระวังด้วยเอ้ย หนูต้องถอดรองเท้าเดี๋ยว เดี๋ยวถอดละอ่ะ ว้าย เราจะไปเกาะกลางเกาะกลางเกาะกลาง เราจะไปเกาะกลาง นู่นน่ะ ตอนที่แม่เดินไป ตกอ่ะว้ายมันมันถือดีๆไม่ได้มันตกอะค่ะ ว้ายกางเกงฉันเปียกแล้วค่ะ ว้าย ว้าย เปียกหมดแล้ว เกาะกลางนู่นนะ เกาะกลาง
อลิถ่ายรูปดิ
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม โอเค ได้สองรูป หนึ่งสองสาม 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 ตอนนั้น แม่จำได้ไหม
วันนี้แม่ถ่ายรูปให้
อ๋อลืมปิดคลิป
อ่ะ